ณเขาแยกจิ้งจอก ห้องศิลา กุ๋ยลี่บอกลาปี้เหยา ไม่รู้ว่าปี้เหยาจะรับรู้หรือไม่ บางทีในใจปี้เหยา อาจไม่เคยนึกเสียใจเลยที่ตนเองต้องมีสภาพเช่นนี้ เรื่องนี้กุ๋ยลี่ถามตัวเองอยู่ทุกครั้ง ทุกครั้งที่คิดต้องรู้สึกปวดใจอย่างมาก สุขภาพแย่ลงเรื่อยๆ แม้จะฝึกฝนเคล็ดวิชาจากคัมภีร์สวรรค์เล่มสามแล้วก็ตาม ยิ่งฝึกยิ่งส่งผลให้พลังปีศาจของมุกดูดโลหิต แล่นพุ่งพล่าน ดุดันขึ้นเรื่อยๆ คล้ายวิญญาณที่ขับไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปไหน รอคอยวินาทีสุดท้ายที่จะไปสู่ความตายพร้อมกัน กุ๋ยลี่กล่าวกับปี้เหยาว่า เจ้าหลับให้สบายเถิด ไม่ต้องกลัว กุ่ยหวังกับข้าจากไปแค่ชั่วคราว ต่อให้ตายก็ต้องกลับมาตายต่อหน้าเจ้า จากนั้นก็หันกายเดินจากไป ประตูศิลาปิดลงอย่างช้าๆ เจ้าเทาที่รออยู่นานแล้ว ก็กระโดดขึ้นบนไหล่ เสียงกลไกภายในทำงาน เขาแยกจิ้งจอกตอนนี้ ประตูทุกบานได้ถูกปิดตายลง กุ๋ยลี่เดินออกมา พร้อมบอกกับเจ้าเทาว่า เอาละอีกหนึ่งเดือนค่อยกลับมาเยี่ยมปี้เหยา ช่วงเวลานี้ว่าง ไปเที่ยวเล่นให้สบายใจเถอะ จากนั้นก็ท่องไวหาออกจากเขาแยกจิ้งจอกไป กุ๋ยลี่ได้แวะที่เมืองสามสุข ที่ใกล้กับเขาแยกจิ้งจอก ซื้อข้าวของที่จำเป็น แต่เมื่อมาถึงเมืองกลับพบว่ากลายเป็นเมืองร้างไปแล้ว ไร้วี่แววผู้คน เงียบเหงาวังเวง กุ๋ยลี่พอจะเดาออกว่าเป็นเพราะว่ากองทัพสัตว์ประหลาดจากเมืองที่เคยสงบสุข สุดท้ายกลับกลายเป็นมีสภาพแบบนี้ แต่ไม่ว่าอย่างไร ก็ไม่พบศพของผู้คน น่าจะเป็นเพราะว่าชาวเมืองอพยพกันไปหมดแล้ว ก่อนที่กองทัพสัตว์ประหลาดจะมาถึง แต่ทันใดนั้นก็มีลมพัดแรง จนมีเสียงดังก้องไปทั่วทั้งเมือง กุ๋ยลี่เห็นว่าภายในบ้านมีมือข้างหนึ่งตกอยู่ ขณะเดียวกันก็ได้กลิ่นคาวเลือดโชยมา กุ๋ยลี่จึงตัดสินใจเดินเข้าไป ข้างหน้าเป็นร้านสุราร้านหนึ่ง แผ่นป้ายร้าน บัดนี้ตกลงมาคว่ำอยู่บนพื้น ทันทีที่กุ๋ยลี่กับเจ้าเทาเข้ามาในร้าน ก็ได้ยินเสียงคำราม กุ๋ยลี่หันไปพบกับชายหนุ่มในผ้าไหมสีสด พร้อมทั้งสัตว์ประหลาดหน้าตาน่าเกลียดเทาเถี่ย หนุ่มน้อยลึกลับที่เคยพบหน้ากันที่ป่าบนเขาล้าง เจ้าเทากับเทาเถี่ยตอนนี้มีความสนิทสนมกัน จึงทักทาย เพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน อาจจะเป็นเพราะว่าทั้งคู่นั้นตะกะเหมือนกัน หนุ่มน้อยทักทายกุ๋ยลี่ กุ๋ยลี่สงสัยในความเป็นมาของหนุ่มน้อยคนนี้ เพราะคนที่มาปรากฏตัวในเมืองร้าง ต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน หนุ่มน้อยกล่าวว่าเราสองคน ถือว่าดวงสมพงษ์กันไม่น้อย แผ่นดินกว้างใหญ่ ไฉนจึงได้พบกันอีก พวกเรามาดื่มกันสักถ้วยเถอะ กุ๋ยลี่ตอบรับ หนุ่มน้อยรินสุราให้ พร้อมทั้งกล่าวว่า พี่ชาย มายังเมืองรกร้างนี้ มีธุระอันใด กุ๋ยลี่ไม่ตอบ พร้อมทั้งถามกลับว่า แล้วเจ้าละมาทำอะไรที่นี่ หนุ่มน้อยยิ้มและตอบว่า ข้าแค่ผ่านทางมา เห็นมีร้านสุราจึงแวะดื่ม กุ๋ยลี่จึงหันไปมองเจ้าเทาพร้อมทั้งบอกว่า ถ้าหากบอกว่าข้าพาเจ้าวานรตัวนี้มาดื่มสุราล่ะ เจ้าจะเชื่อหรือไม่ หนุ่มน้อยตะลึง พร้อมทั้งมองไปที่เจ้าเทา และหัวเราะพร้อมทั้งกล่าวว่า เชื่อสิ ทำไมจะไม่เชื่อล่ะ มามา พวกเราดื่มกันสักหน่อย ยากนักที่จะเจอคนที่ใจตรงกัน พอพูดจบทั้งคู่ก็ดื่มสุรา เมื่อมาถึงตอนกลางคืน เจ้าเทากับเทาเถี่ยนอนพิงกันด้วยความเกียจคร้าน พร้อมทั้งหลับไป ภายในลานมืดสนิท กุ๋ยลี่กับหนุ่มน้อยลึกลับ นั่งอยู่ในความมืดเช่นนั้น ไม่มีใครคิดลุกไปจุดเทียน บางทีทั้งคู่อาจจะรู้สึกผ่อนคลาย เมื่ออยู่ในความมืด เป็นเช่นนี้จนถึงตอนเช้า ทั้งคู่มาพบกันอย่างบังเอิญ แต่ว่าเหมือนรู้จักกันมาตลอดชีวิต ดื่มสุราสนทนากันอย่างถูกคอ แล้วก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่แอดมินด้วยนะครับ และนอกจากนี้ถ้าหากเพื่อนๆต้องการสนับสนุนแอดมิน ก็สามารถบริจาคได้ทางช่องทาง description ด้านล่างที่แอดมินทิ้งไว้ แล้วยังไงพบกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ